าสมาไหมผมคิดนะไม่ไม่ใช่ไม่คิด ถ้าเข้ามาตัวเก่าสองตัวมันก็ง่ายๆ ถ้ามาเล่นบนอีกตัวเก่ามาสองตัวน่าจะสี่กับศูนย์มาหลักร้อยกับหลักสิบ ครับ ตบท้ายด้วยหลักหน่วยจะเป็นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์หก
ผมคิดสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ดแบบนี้ได้แบบนี้ผมนั่งคิดไปนี้นะ
ครับ ครับ
ถ้าจะยึดถ้าออกตรงๆคือสี่ศูนย์หกอ่ะ
อ่าง่ายๆเลย
ถ้าคนยังอยู่บนนะสี่ศูนย์หก เพราะว่าฐานฐานของห้าหลักแสนครั้งสุดท้ายนี่ เห็นไหมห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สามแต่สเต็ปสุดท้ายคือศูนย์หกนี่ผมนั่งคิดว่าเขาจะออกหกศูนย์หรือศูนย์หกหรือจะเพี้ยนแต้มแบบนี้
ครับ
นะครับ ฝันว่าได้กินกุ้งเบื้องต้นแล้วธูปเทียนก็น่าจะเป็นเลขหนึ่ง
แปล
น้ำเป็นเจ็ดได้หนึ่งกับเจ็ดมีโอกาสมาเป็นตัวเดียวกันหรือจะแยกคู่ กระทงมีอยู่สี่อันนะ ที่เด็ก
สี่ชิ้น
อืมสี่ชิ้น
สี่ชิ้น
เลขสองรู้สึกว่าจะโมเมมาหน่อยพอมีกระทงสองอันที่เข้าคู่กัน
ครับ
แต่กระทงทั้งหมดมีสี่นะ ก็มาประมาณนี้ล่ะ แล้วก็จะมีพระจันทร์เป็นเลขศูนย์ อันนี้คือพื้นๆแต่ว่าถามว่า ให้มุมมองที่มันมันเกี่ยวกับกลุ่มเลขแล้วเรากลัวอะไร
ครับ
ก็ยังกลัวเบิ้ลหาบอยู่
อืม
แต่เรากำหนดไม่ได้ว่าตัวไหนแต่ที่ถ้าเราดู วิจารณ์จุดเด่นของรูปคือมีผู้หญิง
หนึ่ง
ถือกระทง แล้วสัญลักษณ์มือนี้ชัดมาก
ครับ
มือนี้ห้าชัดมาก
ครับ
ถามว่ามือสองอันจะเป็น ห้าห้าได้ไหม น่าจะได้
อือฮึ
เทียนจะเป็นหนึ่งหนึ่งได้ไหมเป็นไปได้จุดนี้คือจุดไฮไลท์อะไรถูกปั๊บเขาจะสื่อมาให้เรานี่
นี่
เพียงแต่ไม่ชัดถ้าชัดแม่นมาก
ชัด
ผมบอกไปอย่างนี้ทำไมต้องเอาฝันมาพูด ผมเนี่ย ถ้าผมจับเลขถูกปั๊บ คืนนั้นผมจะฝันปั๊บแต่ก่อนนี่จะแม่นเป๊ะเลย
อ่า
วางตัวได้ทุกวันมันยังคุม ฝันจำได้ช็อตเดียวสั้นๆ ไม่รู้ว่าขับรถไปทำอะไรอ่ะ ขับรถว่าจะไปทางนี้ไปจอดหรืออะไรเนี่ยแหละแต่ผมได้ ลงทางเนินลงไปล่างแบบนี้ ไปข้างล่างนะ ก็ไปเบรกแล้วก็โอ้โหทางมันชันนะ
สะบัดเลย
ก็ไปจอด ก็เลยเอ๊ะทำไมต้องฝันเกี่ยวกับรถเหตุผล
ครับ
ที่เล่าให้ฟังคือ อย่าไปยึดถือนะผมพูดให้ฟังเฉยๆ
เล่าสู่ฟังเฉย
แล้วก็ทะเบียนรถผมก็อยู่ประมาณนี้
ๆอืม
ทะเบียนรถผมนะ
อืม
อ่ายังไม่ได้เขียน รถแอดชาร์จอีกนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเขียน ทีนี้ อันและคืนเมื่อคืนนะแต่คืนก่อนผมฝันว่า เขาให้ไปเขียนใบสมัครอะไรไม่รู้เขาบอกว่าสมัครเก่านี่แหละ
ครับ
แต่ไปสมัครใหม่อีก สมัครเหมือนเดิม แต่ผมได้แนบบัตรประชาชน
ครับ
กับเงินสองร้อยยี่สิบบาทแนบไปสมัคร
อืม
เขาจำไม่ได้ว่าเขาบอกเงินเท่าไหร่แต่ผมแนบไปสองร้อยยี่สิบเลยนั่งคิดว่ามันเกี่ยวกับอะไรไม่รู้ ผมนี่จะเกิดแล้วพอดีมันใกล้วันเกิดเนาะ
ครับ
ใกล้วันเกิดผมเกิดยี่สิบสี่ เดือนสิบเอ็ด
อืม
สองห้าศูนย์หกเนาะ
อ่า
ถ้าจะมาอีกเหลือศูนย์หก
ไม่แน่นะ แต่แอดก็หยิบไว้แล้วล่ะ
ก็เลขรถแอดชาร์ดด้วยเพราะว่าทุกครั้งเขาจะมา ไม่รถแอดชาร์ดกับรถผม
อืม
ข้อมูลสนับสนุนว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าสองห้าศูนย์หก วันนั้นผมก็ฝันเกี่ยวกับบัตรประชาชนนะ งวดที่ออก เก้าหกสองแต่ผมเกิดหนึ่งเก้าหกสามแต้มเดียว
ครับ
วันนี้เอ๊ะมันจะเกี่ยวหรือเปล่าอันนี้เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่รู้แต่ผมพูดให้ฟัง ผมเกิดสองห้าศูนย์หกบังเอิญ ไปเจอรถแอดชัดแปดสามศูนย์หก
อืม อ่ะ แล้ววนไปเจอรถผมได้ยังไง
มันมันก็ศูนย์หกตัวเดียวกันเนาะ ผมเกิดศูนย์หก
<laughs>
สามแปดสามเนาะแปดสามศูนย์หกของแอดชัด
สามศูนย์หก
แต่ก็เอสเกแอดเกฝันใช่ไหม
ฉันอยู่ครับ
ฝันว่า
อืม
แอดเก๋ขับรถเป็นไอ้หลังคาบ้านหรือเปล่าทรงไทยอ่ะ มีอยู่ประมาณสามหลังอ่ะ ปกติน่าจะเป็น มันจะเป็นสองโซน โซนรูปภาพผู้หญิงนี่จะเป็นไม่รู้บนหรือล่างแล้วข้างหลังก็ไม่รู้ background นะไม่รู้จะเป็นบนหรือล่างอยู่ประมาณ background น่าจะเกี่ยวกับศูนย์กับ เขาจะเชื่อมหรือเปล่าถ้าดวงจันทร์ ก็ศูนย์เจ็ดบ้านศูนย์สี่อยู่ประมาณนี้เนาะ ไม่รู้อันไหนจะอยู่บนอยู่ล่างเพราะเขาวาดเสมอเสมอกัน แต่ที่เด่นคือกระทงกับมือมือคือเลขห้า
ธง
กระเทียนคือเลขหนึ่ง กระทงคือเลขเก้าเนี่ยถือถือว่าเด่นนะ นะครับถือว่าเด่นเด่นที่มือกับ เนี่ยไฮไลท์ก็จะอยู่ตรงนี้ ผู้หญิง สี่ห้าเก้าหนึ่งเนี่ยตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาก็ถือว่าอยู่ในอาจารย์แม่เนาะตามผมไล่ไล่ไล่ไปดูอะเป็นไปได้เนอะ
คือตัวเลขมันเป็นลักษณะเป็นกลุ่มใช่ไหมลุง
เป็นกลุ่มเขาเป็นกลุ่มของเขาอะ
เป็นกลุ่ม
เพราะเราจะทายทายตัวเลขเราดูกลุ่มของเขาด้วย ถ้าว่าถ้าใครฝันมาอะไรหรือชอบยังไงผมจะวิจารณ์ให้ให้ประมาณนี้ให้ฟังเฉยๆ
เอาสามเหลี่ยมเป็นที่ตั้งไหมบนเนี่ย
สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมก็สี่ศูนย์หก
ครับ
ก็ ไม่เคลียร์เท่าไหร่มั้งเลขรถแต่ว่าก็พูดให้ฟัง
อืมก็มันได้พอดีสามเหลี่ยม
สี่ศูนย์หก
อ่า
เลขตัวเก่ามาสองตัว
ครับ
สี่ศูนย์เพราะว่าเมื่อกี้สี่ไปกองอยู่ท้ายปัดมาอยู่หลักร้อยสี่ศูนย์แล้วก็เอาเอาหกเอาเจ็ดเอาห้าใส่
ครับ
ก็น่าจะอยู่ในอาจารย์แม่ละ
อ๋อ
center เราก็เขียนให้แล้ว ศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าอะไรก็ว่าไป
ลุงจะเอาศูนย์ขึ้นบน
แปดศูนย์สี่ได้ตัวนี้ชอบแปดศูนย์สี่แปดศูนย์หกผมชอบอยู่นะ
ครับ
นะประมาณนี้ เขียนหรือเปล่า
เอียงเอียงไหมรอบนี้
เอียงได้วันนี้เอียงเอียงเอียง
เอียงให้มันออกกันนะ
วันนี้ต้องเอียงนะต้องเอียงรู้สึกมีความรู้สึกว่าต้องเอียง
เอียงเลย อ่า
ด้วยเหตุผลอะไรผมไม่บอก มีความรู้สึกว่าต้องเอียง
อ่า
ต้องเอียงนะวันนี้ต้องเอียง
ครับ
ฝันเห็นปลาอยู่ในแหเยอะมากเบื้องต้นก็แปดศูนย์แปด ผมคิดนะไม่ไม่ใช่ไม่คิด ถ้าเข้ามาตัวเก่าสองตัวมันก็ง่ายๆ ถ้ามาเล่นบนอีกตัวเก่ามาสองตัวน่าจะสี่กับศูนย์มาหลักร้อยกับหลักสิบ ครับ ตบท้ายด้วยหลักหน่วยจะเป็นสี่ศูนย์
สี่ศูนย์หก
ผมคิดสี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ดแบบนี้ได้แบบนี้ผมนั่งคิดไปงี้นะ
ครับ ครับ
ถ้าจะยึดถ้าออกตรงๆคือสี่ศูนย์หกอ่ะ
อ่าง่ายๆเลย
ถ้าคนยังอยู่บนนะสี่ศูนย์หก เพราะว่าฐานฐานของห้าหลักแสนครั้งสุดท้ายนี่ เห็นไหมห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์สามแต่ step สุดท้ายคือศูนย์หกนี่ผมนั่งคิดว่าเขาจะออกหกศูนย์หรือศูนย์หกหรือจะเพี้ยนแต้มแบบนี้
ครับ
นะครับ ฝันว่าได้กินกุ้งเบื้องต้นนะสตา